คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดู แนวทางฮานอย สูตรวัดดวงค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนะคะสูตรวัดดวงของเราเข้า เลขเด่นนะคะเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลขสี่ ก็จะเข้า สามสี่นะคะ แต่ที่เจาะออกมาไม่ไม่เข้านะคะเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเลขศูนย์นะคะก็คือเด่นศูนย์นะคะรูดเลขศูนย์แล้วก็จะเข้าศูนย์ห้า สองนอยนะคะแล้วก็ศูนย์หกนะคะเราเข้าทั้งสามนอยเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เลขที่ตั้มเจาะออกมาให้นะคะไม่มีนะคะศูนย์ไม่มีศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำวันที่สามสิบ เดือนธันวาคมนะคะ เลขเด่น จะเป็นเลขหกนะคะ กับเลขสี่ค่ะ มีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่งค่ะ หกแปด หกเก้าส่วนเลขสี่นะคะเพื่อนๆมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปดตัวสุดท้ายก็คือสี่เก้านะคะ ตัวกันค่ะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะ กันเลขสองค่ะ มีสองสี่ อ๋อสองสี่มีไปแล้วนะคะตัวกลับมีสองหนึ่งค่ะ สองห้านะคะ สองหก ตัวสุดท้ายก็คือสองเก้าค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบเลขสูตรวัดดวงนะคะสามารถแคปหน้าจอไปเลือกซื้อหวยฮานอยวันนี้ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดก็วิ่งเลขหกแล้วก็รูดเลขสี่เน้นๆไปเลยนะคะ เมื่อวานอย่างที่บอกว่าสูตรวัดดวงของเราเข้าเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเพื่อนๆที่สำคัญต้องบอกเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปเลยว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ โชคดีส่งท้ายสิ้นปีค่ะเพื่อนๆ เพื่อเราจะได้ต้อนรับปีใหม่อย่างสดใสนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ